สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ นะครับ ทุกสไลด์นะครับของ PowerPoint นะครับ บางทีเราทำฟอนต์แบบสวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับ และเอาไปเปิดที่เครื่องอื่นไม่มีฟอนต์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับบังหมดเลยนะครับอะไรประมาณนี้ แล้วมาไล่เปลี่ยนทีละอันนี่ก็จะเสียเวลานะครับทีนี้นะครับจะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ทุกสไลด์นะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ ให้ ท่านไปที่เมนูหน้าหลักนะหรือว่าภาษาอังกฤษคือเมนู Home นะครับ ให้ทำการ คลุมดำตรงนี้ก่อน เพื่อให้ระบบนะครับ อ่านว่าฟอนต์นี่ชื่อฟอนต์อะไรนะครับ มันจะได้จำไว้นะครับ คลุมดำอันนี้มาขึ้น นำเสนอเนาะว่าชื่อฟอนต์อะไรนะครับ และให้นำเมาส์นะครับมาที่ แทนที่นะครับ แทนที่นะครับ แทนที่ นี่นะครับ ก็ไปที่แทนที่ฟอนต์นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ที่ เราคลุมดำไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะปรากฏตรงนี้ละ เราจะแทนที่ด้วย ฟอนต์อะไรนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ เอาไทยสารบรรณก็แล้วกันนะครับ ต้องการนะครับเอาไทยสารบรรณนะครับ ปั๊บแล้วก็กดปุ่มแทนที่นะครับ ปั๊บเห็นไหมครับ แล้วก็ปิดนะครับ จะ เปลี่ยนฟอนต์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไทยสารบรรณหมดเลยนะครับ เป็นการเสียเวลาเห็นไหมครับ ทุกหน้านะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นไทยสารบรรณหมดละนะครับ ตรงนี้นะครับ และที่กล่องข้อความยังเป็น อันนี้อยู่นะครับ ทวนเลยนะครับคลุมดำแบบนี้นะครับ ให้มันระบบอ่านตรงนี้เนาะแล้วก็ แทนที่ ฟอนต์นะครับ แล้วก็เลือกไทยสารบรรณเหมือนเดิมนะครับ ครับแทนที่ ปิดแน่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งในกล่องข้อความก็จะเปลี่ยนเป็นไทยสารบรรณหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ